มีเรื่องน่าชื่นชมนะคะ เมื่อผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อ Police EMT หรือดาบตำรวจเจริญจันทรักษ์นะคะผบ.หมู่จราจรสภ.เมืองอุดรธานี โพสต์คลิปขณะที่กำลังอำนวยความสะดวกการจราจร บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเจ้าตัวกำลังพาเด็กๆข้ามถนนอยู่ค่ะ สักพักได้มีน้องนักเรียนชายคนหนึ่งนะคะ เดินเข้ามาขอความช่วยเหลือ พร้อมบอกว่าขอยืมเงิน 10 บาทได้ไหมครับ เนื่องจากทำกระเป๋าสตางค์หาย ตอนนั้นตนก็คิดว่านะคะน้องคงจะหิว จึงถามนำไปก่อนว่าหิวไหม แต่น้องตอบเขาว่าไม่ เจ้าตัวเลยพาไปซื้อน้ำให้นำติดตัวไปค่ะ เนื่องจากวันนั้นสภาพอากาศร้อนมากๆ พร้อมกับให้เงินค่ารถกลับบ้านติดตัวน้องไป 50 บาทค่ะ เผื่อน้องหิวหรืออยากกินขนมระหว่างทาง ดาบตำรวจเจริญกล่าวนะคะว่าตนรู้สึกภูมิใจมาก สุดท้ายแล้วชาวบ้านหรือผู้ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ ก็ยังนึกถึงตำรวจเป็นอันดับแรกค่ะทำให้ตนรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งพาของเขาได้ในวันที่เขาต้องการความช่วยเหลือค่ะ
ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะครับช่วงเลิกเรียนก็กำลังอำนวยความสะดวกการจราจรอยู่ แล้วก็จะพาเด็กน้อยข้ามถนนไปมาทุกวันนะครับ ตรงสี่แยกไฟแดงโรงเรียนบ้านหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ เสร็จแล้วก็กำลัง ยืนกดสัญญาณไฟอยู่แล้วก็มีเด็กน้อยผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาบอก หน้าตาเศร้าๆครับบอกว่า คุณลุงขอยืมตังค์หน่อยกระเป๋าตังค์หายอะไรเงี้ยผมก็ตกใจว่าเอ้าแล้วหนูกระเป๋าตังค์หาย แล้วหนูหิวไหมล่ะลูก แล้วก็น้องก็บอกว่าไม่หิว เอาถ้างั้นเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อนละกันไปซื้อน้ำเพราะว่าอากาศมันร้อนท่านก็เดินก็เลยพาเดินไปซื้อน้ำ แล้วก็เพื่อที่ให้เขาอ่ะได้เอาน้ำขวดหนึ่งติดกระเป๋าไปเพราะอากาศมันร้อน ก็ หลังจากซื้อน้ำเสร็จแล้วก็พาเขาเดินกลับมาแล้วก็ให้ตังค่ารถสาย ก็ให้ตังติดตัวกลับไปเผื่อน้องเขาหิวระหว่างทางอะไรเงี้ยครับวันนั้นก็เป็นช่วงเลิกเรียนช่วงวันบ่าย 3 โมงกว่าๆครับก็แดดแรงมากเลยวัน
ขอยืมเงินสัก10 บาทหน่อยได้ไหมเหรอ
ไปแล้ว
ผมจะกลับรถสาย
เจ๊ ขับรถสาย
ใช่ผมทำตังหาย
หนู หิวไหมล่ะ เอาน้ำใส่กระเป๋าด้วยไปเอาน้ำใส่กระเป๋าคุณลุงไปเอามาเดี๋ยวไปเอาน้ำใส่กระเป๋า เอาน้ำด้วยไปเดี๋ยวลุงเอาตังค์ให้ เอาน้ำ ให้เด็ก
น้ำเปล่าป่ะลูกอ่ะน้ำยัง
เอาน้ำอะไรลูก
ให้ตังค์น้องไปประมาณ50 บาทครับ จากค่ารถสายครับลึกๆแล้วส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมภูมิใจนะครับแล้วก็ อาชีพตำรวจเรา สุดท้ายแล้วเขาก็ยังคิดถึงเรา ชาวบ้านหรือว่าเด็กหรือคนที่ได้รับต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเขาคิดถึงเราก่อนเป็นอันดับแรก คือมีความรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งเขาได้ในวันที่เขาแบบว่า ต้องการความช่วยเหลือครับ